พระกรถาเงินล้านบทนี้มีลาบมากใครที่ภาวนาไปแล้วจะมีความเป็นอยู่ที่เป็นสุขมีลาบสกการะอย่างมากนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพพิยะขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาบุญโยมหาลาภูพระวันตุเม มิเทพาหุหาติพุทธะมะอาุนโมพุทธายะวิระทย ο, วิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระธา,าสาวิระอิทธโย ο, พุทธาสะมานีมามะพุทธะสวาหหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพา หาหารีรี <h aha> <re be be>